รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เนี่ยก็อันเนี้ยเป็นเรื่องของสัญญาณเป็นเรื่องของสัญญาณอะเข้าใจใช่ไหม
อืม
อืมแล้วมีอะไรสงสัยอีกปะ
มีสงสัยเขาสงสัยว่าสัญญาณดิจิตอลกับสัญญาณอนาล็อกต่างกันยังไง
อ๋อไม่ยากเลยเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
เรื่องสัญญาณไฟฟ้านะคะ ข้อหนึ่งจะเป็นการอธิบายความแตกต่างของสัญญาณอนาล็อกและสัญญาณดิจิตอล โดยเริ่มจากสัญญาณอนาล็อก ซึ่งสัญญาณอนาล็อกจะเป็นสัญญาณแบบต่อเนื่องที่ทุกๆค่าที่เปลี่ยนแปลงไปของระดับสัญญาณจะมีความหมาย การส่งสัญญาณแบบอนาล็อกจะถูกรบกวนให้มีการแปลความหมายผิดพลาดได้ง่ายกว่าสัญญาณแบบดิจิตอล เนื่องจากค่าทุกค่าถูกนำมาใช้งานนั่นเองค่ะ ซึ่งสัญญาณแบบอนาล็อกนี้จะเป็นสัญญาณที่เป็นสื่อกลางในการสื่อสารส่วนมากที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน เช่นสัญญาณเสียงในสายโทรศัพท์เป็นต้นค่ะ ต่อมาเป็นส่วนของสัญญาณดิจิตอลนะคะ ซึ่งสัญญาณดิจิตอลจะประกอบขึ้นจากระดับสัญญาณเพียงสองค่า คือสัญญาณระดับสูงสุดและสัญญาณระดับต่ำสุด ดังนั้นจะมีประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถือสูงกว่าสัญญาณแบบอนาล็อกค่ะ เนื่องจากมีการใช้ค่าเพียงสองค่า นำค่าทั้งสองค่านี้มาตีความหมายเป็นแบบ on หรือว่า off หรือเป็นแบบหนึ่งกับศูนย์แค่เท่านั้นค่ะ ซึ่งสัญญาณแบบดิจิตอลนี้จะเป็นสัญญาณที่คอมพิวเตอร์ใช้ในการทำงาน และติดต่อสื่อสารกันในทางปฏิบัติ จะสามารถใช้เครื่องมือในการแปลงสัญญาณทั้งสองแบบได้ เพื่อช่วยให้สามารถส่งสัญญาณดิจิตอลผ่านสัญญาณพาหะที่เป็นอนาล็อกได้ เช่น สายโทรศัพท์หรือคลื่นวิทยุ การแปลงสัญญาณแบบดิจิตอลเป็นสัญญาณแบบอนาล็อก จะเรียกว่า modulation หรือการแปลงสัญญาณแบบ amplitude modulation หรือเรียกย่อๆว่า เอ เอ็ม และ frequency modulation หรือเรียกย่อๆว่า เอฟ เอ็ม เป็นต้นค่ะ ส่วนการแปลงสัญญาณแบบอนาล็อกเป็นดิจิตอลจะเรียกว่า demodulation ตัวอย่างของเครื่องมือในการแปลงสัญญาณทั้งสองก็คือโมเด็ม
แล้วมีใครสงสัยอะไรอีกไหมอะ
อธิบายวงจรสเต็ปแรมป์สแควร์เวฟด้วยได้ไหม
ในข้อที่สองนะคะ เป็นการอธิบายสัญญาณดังต่อไปนี้ค่ะ ซึ่งสัญญาณดังต่อไปนี้ที่จะกล่าวคือ เป็นสัญญาณแบบ step ramp แล้วก็แบบ square wave นะคะ ซึ่งเริ่มแรกเราจะพูดถึงการตอบสนองของระบบพลศาสตร์ค่ะ ซึ่งการหาการตอบสนองของระบบพลศาสตร์ จะมีวิธีการหาได้สองวิธีนะคะ คือวิธีที่หนึ่งเป็นเทคนิคการวิเคราะห์ คือใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์ เช่นการแปลงกลับของลาปลาซหรือเรียกว่า Laplace transform ค่ะ ซึ่งเทคนิคนี้นะคะ จะทำการหาการตอบสนองในโดเมนเวลา และต้องทราบ input ในรูปแบบของสัญญาณต่างๆ ค่ะ เทคนิคต่อมาเป็นเทคนิคการจำลองสถานการณ์ อันนี้สามารถทำได้สองแบบนะคะ แบบแรกคือใช้คอมพิวเตอร์ เช่นการเขียนโปรแกรมซอฟต์แวร์ และแบบที่สองใช้แบบจำลองทดสอบ เช่นการจำลองรูป ซึ่งในการจำลองสถานการณ์ด้วยคอมพิวเตอร์นะคะ ก็คือจะเป็นการใช้คอมพิวเตอร์คำนวณตามแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ค่ะ โดยอาศัยเทคนิคการคำนวณเชิงตัวเลข หรือเรียกว่า numerical method เพื่อการหาการตอบสนองของระบบค่ะ ในส่วนต่อมานะคะ จะพูดถึงสัญญาณพื้นฐานที่จะสามารถสร้างรูปแบบกราฟในแบบต่างๆได้ค่ะ โดยสัญญาณมาตรฐานที่ใช้ทดสอบระบบนะคะ อันแรกนะคะ จะเป็นระบบสัญญาณแบบขั้นบันไดค่ะ หรือ step function ใช้แทน input ที่คงที่นะคะ ต่อมาเป็นแบบลาด หรือว่า ramp function ใช้แทน input ที่ค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ต่อมาเป็นสัญญาณ impulse function ใช้แทน input ที่มีการกระแทกค่ะ ต่อมาสัญญาณรูปไซน์นะคะ หรือ sinusoidal function ใช้แทน input ที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหรือขึ้นลงค่ะ และส่วนนี้นะคะจะเป็น square wave ค่ะ หรือว่าคลื่นจัตุรัส ซึ่ง square wave นะคะจะมีลักษณะคล้ายกับสี่เหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งปรากฏอย่างต่อเนื่องเป็นช่วงๆ แล้วก็จะมีลักษณะพิเศษ คือช่วงเวลาของเพา ส่วนนี้นะคะ และช่วงเวลาที่ไม่ปรากฏรูปเพาจะมีค่าเท่ากันค่ะ
โหยติ้วแกเอาแต่เล่นเกมอ่ะแกเข้าใจปะเนี่ย
เฮ้ยเข้าใจดิเอ้ยแต่ว่าไอหาค่า y bar y r m s และค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานหาไงวะ
เออเออเดี๋ยวเราสอนให้
ข้อ สาม นะคะ เป็นวิธีการหาค่าเฉลี่ย ค่า อาร์ เอ็ม เอส และค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานค่ะ โดยเริ่มจากการหาค่าเฉลี่ย เป็นการคำนวณโดยใช้สูตร x bar เท่ากับ sigma x หารด้วย n เมื่อ x bar คือค่าเฉลี่ย sigma x คือผลรวมหรือผลบวกของข้อมูล และ n คือจำนวนของข้อมูลทั้งหมดนะคะ วิธีการทำคือนำรหัสนิสิตสองตัวท้ายของสมาชิกทุกคนในกลุ่ม คือเลข สี่สิบหก หกสิบสี่ แปด สิบเอ็ด และ สิบเก้า มาแทนในสูตร x bar จะได้ x bar เท่ากับ ยี่สิบเก้าจุดหก ค่ะ ต่อมาเป็นวิธีการหาค่า อาร์ เอ็ม เอส นะคะ โดยใช้สูตร x R M S เท่ากับ square root หนึ่งส่วน n คูณกับ sigma x ทั้งหมดยกกำลังสอง หรือเท่ากับ square root x หนึ่ง ยกกำลังสอง บวก x สอง ยกกำลังสอง บวกจนถึง xn ทั้งหมดยกกำลังสอง หารด้วย n หรือจำนวนข้อมูลทั้งหมดค่ะ วิธีการทำนะคะ นำรหัสนิสิตสองตัวท้ายของสมาชิกทุกคนในกลุ่มนะคะ นำมาแทนค่าในสูตร x R M S จะได้ x R M S เท่ากับ สามสิบหกจุดเจ็ดหก ค่ะ ต่อมาเป็นวิธีการหาค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ ซึ่งวิธีการหาค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน หรือ เอส ดี สามารถใช้ได้สองสูตรนะคะ โดยสูตรแรกจะเป็น เอส ดี เท่ากับ square root sigma x ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสองส่วนด้วย n ซึ่งสูตรนี้จะเป็นการหาพารามิเตอร์ จะใช้กับข้อมูลประชากรนะคะ ต่อมาเป็นสูตร เอส ดี เท่ากับ square root sigma x ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสองหารด้วย n ลบหนึ่ง จะเป็นสูตรการหาค่าสถิติ จะใช้กับข้อมูลที่เป็นกลุ่มตัวอย่างนะคะ ซึ่งในการคำนวณของเรานะคะ เป็นการนำข้อมูลประชากรมาคำนวณ จึงใช้สูตรการหาพารามิเตอร์ค่ะ วิธีการหาก็คือนำข้อมูลจากรหัสนิสิตสองตัวท้ายของสมาชิกทุกคนในกลุ่มนะคะ มาแทนค่าในสูตร เอส ดี จะได้ค่า เอส ดี ออกมาเท่ากับ ยี่สิบสี่จุดสาม ค่ะ
อ่ะน้องเพลงแล้วน้องเพลงมีอะไรสงสัยหรือเปล่า
พี่ช่วยอธิบายเรื่องฟูเรียซีรีส์ให้ฟังหน่อยสิ
โอเคโอเคได้ได้
ข้อสี่นะคะ เป็นเรื่อง Fourier Series โดยคำถามถามว่า Fourier Series มีประโยชน์อย่างไร Fourier Series นะคะ มีประโยชน์มากสำหรับการวิเคราะห์สัญญาณ และระบบที่ซับซ้อน สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ การไหลของของไหล หรือว่าเกี่ยวกับความร้อนนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างโจทย์ของ Fourier Series นะคะ ฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ สาม ซึ่งลบหนึ่งน้อยกว่า x แต่ x น้อยกว่าศูนย์ค่ะ และตัวแปร x ที่มีค่าศูนย์น้อยกว่า x และ x น้อยกว่าหนึ่ง และ f คูณวงเล็บ x บวกสองเท่ากับ f(x) นะคะ โดยวิธีทำ a ศูนย์เท่ากับอินทิเกรต จากลบหนึ่งถึงศูนย์ สาม dx บวกอินทิเกรตจากศูนย์ถึงลบหนึ่ง x dx จะได้เท่ากับ สาม x แทนค่าศูนย์ถึงลบหนึ่งบวกกับ x ยกกำลังสอง ส่วนสองแทนค่าศูนย์ถึงหนึ่งนะคะ จะได้เท่ากับเจ็ดสิบสอง และต่อมา an จะได้เท่ากับอินทิเกรตลบหนึ่งถึงศูนย์ สาม cos n pi x dx บวกกับอินทิเกรตศูนย์ถึงหนึ่ง x cos n pi x dx นะคะ จะได้ออกมาเป็นเท่ากับ ลบหนึ่งยกกำลัง n ลบหนึ่งส่วนด้วย n ยกกำลังสองคูณ pi ยกกำลังสอง ซึ่ง n เป็นจำนวนนับเป็นจำนวนบวกนะคะ ต่อมาเป็นการหา bn ค่ะ โดย bn เท่ากับอินทิเกรตจากลบหนึ่งถึงศูนย์ สาม sin n pi x dx บวกอินทิเกรตจากศูนย์ถึงหนึ่ง x sin n pi x dx นะคะ จะได้ bn เท่ากับลบสามบวกสอง คูณลบหนึ่งยกกำลังสองหารด้วย n pi หรือ n คูณ pi นะคะ ซึ่ง n จะมีค่าเป็นจำนวนนับที่มีค่าบวกค่ะ ต่อมานะคะนำค่าที่ได้นะคะ มาเข้าสู่อนุกรมฟูเรียร์ซีรีส์นะคะ ของฟังก์ชัน f(x) ก็จะได้เป็นเจ็ดส่วนสี่บวกซิกมาคูณทั้งหมดนะคะลบหนึ่งยกกำลัง n ลบหนึ่งหารด้วย n ยกกำลังสองคูณด้วยพายยกกำลังสอง cos n pi x นะคะ บวกด้วยสองคูณลบหนึ่งยกกำลัง n ลบสามหารด้วย n คูณ pi คูณด้วย sin n pi x นะคะ จากนั้น ก็ทำการรวมค่ะ โดยที่ x เท่ากับหนึ่งนะคะ จะได้ ซิกมา หนึ่งส่วน สอง n ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองจะได้เท่ากับพายยกกำลังสองส่วนแปดค่ะ และต่อมาที่ x เท่ากับหนึ่งส่วนสอง ก็จะได้เป็นซิกมาลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลัง n บวกหนึ่งหารด้วย สอง n ลบหนึ่งจะเท่ากับพายส่วนสี่ค่ะ จากนั้นทำการนำฟังก์ชัน f(x) นะคะ มาเขียนกราฟ จะได้กราฟออกมาดังรูปค่ะ ซึ่งกราฟของ f(x) นะคะ เปรียบเทียบกับกราฟของผลบวกย่อยของอนุกรมฟูเรีย f(x) ถึงพจน์ n เท่ากับ สิบห้า จะได้เป็น เจ็ดส่วนสี่ บวกซิกมาที่เริ่มต้นจาก n เท่ากับ หนึ่ง ถึง สิบห้า เป็นลบหนึ่งยกกำลัง n ลบหนึ่งส่วนด้วย n กำลังสองคูณพายกำลังสอง cos n พาย x บวกด้วย สอง คูณลบหนึ่งยกกำลัง n ลบสามส่วนด้วย n คูณพาย sin n พาย x ค่ะ